สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องช้างรีแลกซ์นะครับ นี้เรามารีวิวที่เพิ่งปั้นเสร็จกันนะครับ วันนี้รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะรีบกลับวิไล พรุ่งนี้ มีเรียนนะครับ รถลูกเดิม ท่อแต่งนี่อะไหล่มือสองหมดเลยนะครับ นี่สภาพกลางๆนะครับเพิ่งจับอะไหล่มาใส่ยังไม่ได้ ล้างอะไรเลยนะครับ ฟังเสียงเบิ้ลเบาๆหน่อยครับ เดี๋ยวลองขี่ให้ดูครับ เฟืองท้ายก็จะดังๆหน่อยนะครับ รถ ยังไม่ได้เช็คละเอียด อันนี้คือทำขี่ไปก่อนครับเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เราจะกลับมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ แต่รถก็ถือว่าสมบูรณ์ครับเงียบเครื่องเงียบดีแต่ยังเหลือชุดข้างที่ยังดังอยู่นะครับ รถขี่ smooth ดีเดินเบานิ่ง รถแม่ครับรถแม่ เดี๋ยวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะรีวิวไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเพิ่งหัด รีวิวรถนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องช้างรีแลกซ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ